นี่นะครับเป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับโอ้ บ่าวภูว่าจะเข้าไปเดินนะครับ ทุกคนครับเดินไม่ได้นะครับนะ คนเยอะมากนะครับนะทุกคนครับ กราบสวัสดีครับสบายดีทุกคนวันนี้ก็มางานลอยกระทงเนาะที่สะพาน พระราม 8 นะครับ ทุกคนครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกคนที่ยังติดตามนะครับ ทุกคนครับก็ เข้า มาพบกับช่องบ่าวพู Channel นะครับ ทุกคนครับวันนี้ก็ พามาเบิ่ง งานลอยกระทงนะครับ สะพาน พระราม 8 นะครับ ทุกคนครับ คนหลายแฮงนะครับ ทุกคน คนหลายหลายนะครับ ทุกคนครับนี่แหละครับ ประเทศไทยนะครับ เป็นจั่งใดทุกคน นี่นะครับเป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับโอ้ บ่าวภูว่าจะเข้าไปเดินนะครับ ทุกคนครับเดินไม่ได้นะครับนะ คนเยอะมากนะครับนะ ทุกคนครับ คนหลายแฮงนะครับนะ ตอนนี้ก็เพิ่นปิดสวนเนาะครับเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นก็ได้ออกมาเบิดทุกคนนะ แต่ว่าอยู่ข้างนอกเพิ่นบ่ทันปิดนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดตรงสะพาน พระราม 8 นะครับนะทุกคนครับ นี่แหละครับ อยู่ไสไผก็หลายนะครับอยู่ไสคนก็หลายเนาะประเทศไทยนะครับบ่ว่าสิ อยู่สยามแฮ่งสิหลายนะครับวัดหัวลำโพง สนามไชนะครับนะ แฮ่งสิหลายนะครับบ่แม่นหลายแต่อยู่นี่นะครับนะ คนส่ำแมงเม่าเนาะทุกคนเนาะประเทศไทยเพิ่นโอ้ บ่ว่าแต่รถบ่ว่าแต่คนนะครับนะ ติดหมดรถติดหมดเนาะ นี่แหละครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อหลายแฮงคนนะครับมื้อนี้เป็นวันไหลกระทงนะครับนะ เป็นวันไหลเรือไฟไหลกระทงนะครับนะ อันนี้จะเป็นสะพาน พระราม 8 นะครับ ทุกคนครับอยู่ข้างล่างนะครับ ไปเดี๋ยวจะพาขึ้นไปบนสะพานนะครับ ทุกคน เดี๋ยวบ่าวภูจะถ่ายข้างล่างให้ดูก่อนนะครับ ทุกคนครับ นี่นะครับโอ้คือความสามัคคีนะครับ ความสามัคคีนะครับของประเทศไทย คนหลายแฮงนะครับทุกคนครับ ปะ เดี๋ยวบ่าวพูจะพาย่างไปเบิ่ง อันนี้ก็สิเป็นงานลอยกระทงนะครับ อยู่ที่พระราม 8นะครับ คนหลายแฮงนะครับทุกคน ปะ เดี๋ยวบ่าวพูจะพาย่างข้างล่างเด้อครับทุกคนครับ เดี๋ยวบ่าวพูจะพาขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวบ่าวพูถ่ายข้างล่างก่อน เบิ่งเอาเด้อครับนี่ โคตรคนหลายนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งสะพานให้เบิ่ง เดี๋ยวบ่าวพูจะขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคน ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวพูแหน่เด้อครับเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวพูเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามนำเด้อ บรรยากาศนะครับ ตอนประมาณ 4 ทุ่มนะครับทุกคนครับ บรรยากาศตอน 4 ทุ่มนะครับ บ่าวพูมาฮอด ถ้าบ่ได้นั่งรถไฟมานี่ น่าสิมาฮอดประมาณนี้นะครับ คนหลายแฮงนะครับ ฝั่งนี้คนบ่มี หลายอยู่ คนหลายคนนะครับ เดี๋ยวบ่าวพูจะสิพาให้เบิ่งเนาะ สะพานเนาะครับทุกคนครับ อันนี้บ่าวพูอยู่ข้างล่างนะครับทุกคนครับ อยู่ตรงสะพานเด้อครับ แต่ว่าบ่ได้ขึ้นไปเทิง เดี๋ยวบ่าวพูก็สิขึ้นไปเทิง ไปถ่ายให้พี่ๆทุกคนได้เบิ่งนะครับทุกคนครับ บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับทุกคน ตอนนี้บ่าวพูก็ไล่กระทงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับทุกคนครับ นี่แหละครับ คือประเทศไทยนะครับทุกคนครับ ผู้ใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ฝากคอมเมนต์นะครับ ถ้าชอบคลิปบ่าวพูนะครับ ฝากคอมเมนต์มานะครับ อันนี้อยู่พระราม 8 เลยครับ อยู่พระราม 8 นะครับทุกคน ใครอยากมาก็มาได้นะครับ ปีหน้า <laughs> ปีนี้หมดแล้วนะครับ ถ้าใครอยากมาก็มาได้ปีหน้านะครับ บ่ฮู้ว่าไฟอิหยังนะครับเนาะ เพิ่นใส่ บ่าวพูก็อยากฮู้อยู่เนาะ ไป ขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคน เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันเลยนะครับทุกคนครับ อยู่ข้างบนนี่คนหลายแฮงนะครับ แต่ว่าอยู่ข้างเทิง อยู่ข้างล่างนี่คนเยอะ แต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ข้างบนจะมีคนไหมนะครับ เดี๋ยวบ่าวพูพาไปชมนะครับทุกคนครับ ก่อนสิมารับชมคลิปบ่าวพูก็อย่าลืมกดติดตามเด้อทุกคนเด้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับทุกคนครับ อันนี้คือประเทศไทยนะครับ อยู่พระราม 8 เลยครับเด้อ เบิ่งเอาเด้อครับ พี่น้องเฮาทางบ้านเฮา
กระทงไหมคะ 40 บาท ถูกไปเลยค่ะ
นี่คือประเทศไทยเลยครับ ขายของกระทงก็หลายนะครับทุกคนครับ ของกินก็หลายนะครับ ก็เยอะ เยอะทุกอย่างนะครับ มีครบทุกอย่างนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวพูจะลองมา ตอนไม่มีงานนะครับทุกคนครับ นี่ครับทุกคน ทุกคนคิดว่าจั่งใดนะครับ ทุกคนว่างามบ่ เจริญแท้ๆ อันนี้ก็จะเป็นตลาดนะครับ ใต้สะพานนี่ครับทุกคนครับ สะพานนี่โคตรใหญ่นะครับทุกคนครับ ประเทศไทยนะครับ บ่าวพูก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะครับทุกคนเนาะ ถ้าผู้ใดมักคลิปบ่าวพูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ เพื่อ แล้วก็กดติดตามเพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆของบ่าวพูนะครับ นี่ก็งานลอยกระทงนะครับ ที่พระราม 8นะครับ ทุกคนครับ ที่พระราม 8นะครับ ความสะอาดสวยงามนะครับ ไม่มีขยะนะครับ ไม่ทิ้งขยะมั่วซั่วนะครับ มีที่ทิ้งขยะส่วนตัวนะครับ ไม่ให้ใครทิ้งนะครับ ถ้าใครทิ้งให้คนนั้นเก็บนะครับ ทุกคนครับ บ่าวพูก็สิขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้เด้อทุกคนเด้อ ถ้าผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ทุกคนครับ บ๊ายบายทุกคนครับ ปีนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ สิสู้ก้าวเข้าสู่ปีใหม่เด้อครับทุกคนเด้อ ยังอีกบ่กี่เดือนนะครับ ทุกคนครับ กราบสวัสดีครับ